กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับอยู่หมองนี้ครับที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ ทุกๆคลิปครับก็ฝากติดตามนะครับเป็นแรงเชียร์ให้ใจกับเอประจักษ์ชัยครับได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อเด้อพี่น้องครับ ครัวหลังเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับ ติดตามไปทุกๆที่ บ่ว่าสิไป หมองใดนะครับ ก็จะมี
ประพัดแล้วเราบอกค่ะ
ข้าวผัดเสร็จยังครับสองกล่องนี่บอก วันนี้ครับก็ เหมือนเดิมครับน้องอุ๋งอิงครับให้เกียรติมา ร้านก๋วยเตี๋ยวครับหลังเวทีของเอประจักษ์ชัยครับลูกสาว
ได้แล้ว120เลยเนาะ
สแกนติดบ่
วุ้นเส้นค่ะ โอ้ย12 บาท
ครูหมอนอิงก็ได้แล้ว
พี่วัดพี่วัดพี่วัดแซ่บคอ
ร้านประจำขาประจำครับสวัสดีครับ
ใครว่าพวกกิน นี่เด้เจ้าของว่ากินผู้เดียวสิแซ่บ
ครับ
เอาพ่อคือว่ากิน เขาผิดอะไรนี่ เกาเหลาให้พ่อเอกนะจ๊ะ โอ้ยบัวาจะน้องละผู้ไอ้ก็กินได้คือกันแล้วน้ำตาล
เป็นโรงเรียน
โรงเรียนมันมี Wi-Fi มันมีหมดทุกอันเลยไหม มี teacher มี student มี อาโล
นี่แหละครับพี่น้องครับต้องขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับบอสโจครับที่เปิดโอกาสกับเอประจักษ์ชัยนะครับได้มา ค้าขายหลังเวทีเด้อนะครับเสี่ยวหักเสี่ยวแพง ก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ สมาชิกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอาลืมจัดผักให้หลานเลยบ้านี้ <laughs> เสร็จละผักกับเฮาอยู่เส
เด็ก
อุ้งอิงครับ
เออ ไปกินก๋วยเตี๋ยว10 ร้านปรุงให้ได้เหมือนกันหมดทุกร้านเต็ม
<laughs> นี่นะครับครูหมอนอิงครับ
แค่นี้ดี คันบ่ได้กินกับว่าแล้วค่ะ ไปกรุงเทพบ่มีเด้
มาเว่าเป็นตะขึ้นไปน้ำแท้
แต่ว่ากรุงเทพมันงานมันเร่งมันไม่เหมือน
โอเค นี่ผักครับลูกสาว สวัสดีครับ เกาเหลาข้าวเปล่าก็มีนะครับ เป็นกะเพราหมูกะเพราไก่เครื่องในก็มีครับ เอาขออนุญาตทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับขออนุญาตบอสโจครับถ่ายทำ YouTube หลังเวที นะครับเก็บภาพบรรยากาศ นี่ครับ ด้านหลังเวทีมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบรรยากาศของ พ่อค้าแม่ขายครับบางที่ก็ คือชีวิตหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตหมอลำกับชีวิตแม่ค้านี่คือกันครับ หมอลำกับมือถือไม้ไฟส่องหน้าครับ อันนี้ก็คือกันครับ ชีวิตแม่ค้าพ่อค้าก็คือกัน ฝนตกฟ้าฮ้องก็ต้องไปครับ ชีวิตหมอลำลำบากตากตำขายเสียงเลี้ยงกายคือหนึ่งพระล้านชัยว่าเนาะ ฝนตกฟ้าร้องต้องไป น้ำแข็งก็ได้พายคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาสู่ไปนำกันครับ ว่าสิเป็นทาง FC สาวน้อยเพชรแพงนะครับ FC ของ พ่อค้าแม่ค้าหลังเวทีพร้อมแหละนะครับ เห็นสมาชิกนะครับสมาชิกสาวน้อยบอกว่าแซ่บก็ดีใจนะครับ เสียงอาจจะเบาเด้อพี่น้องเด้อนะครับใส่โทรศัพท์ราคาถูกแน่เพราะว่า บ่ทันได้ มีงบซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับเทิงแตกเทิงห่าง ภาพอาจจะบ่ชัดเจน แต่ว่าก็อยากถ่ายบรรยากาศ ด้านหลังเวทีพี่น้องได้เห็นครับ นี่ครับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้อาจจะอยู่ไกลแน่นะครับแต่ว่าก็มาทุกๆวันครับ ฝากถึงลูกๆครับ ทีมงานสาวน้อยแพงนะครับค่ะ มาทุกวันแต่ว่าก็ยังหาออเดอร์นะครับมีบริการส่งด้วยนะครับ พูนครับเวที สวัสดีครับ มีบริการส่งครับพี่น้องครับ มีส่งหลังเวทีครับโทร081 142ครับ0174เด้อนะครับ อาหารตามสั่งแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเสด็จครับ อันนี้ก็เป็นเงินที่น้องอุ๋งอิ๋งครับ เส้นไห่อุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็เป็นเงิน อุ๋งอิ๋งที่จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวมานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ กับ ก๋วยเตี๋ยวเสด็จหลังเวทีครับอาหารตามสั่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับคลิปต่อไปครับ เสียนนท์